ท่านผู้ชมครับการที่เราจะเชื่อมต่อว่าในเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในสังคมประเทศไทยของเรานะครับประชากร หกสิบเจ็ด ล้านคน จะต้องมีการผลิตกำลังเป็น หกร้อย ล้านคนในอีกประมาณ สอง ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับสิ่งนี้เป็นเรื่องของการชี้บ่งว่าเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุข ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้นำพาเกี่ยวพันกับเรื่องของ Happy Workplace หรือความสุข แปด ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Happy Body ซึ่งถือว่าเป็นองค์ประกอบว่าเรื่องของสุขภาพร่างกายที่มีความแข็งแรงพูนสุขนะครับยังไม่พอนะครับเราแบ่งปันความรู้เกี่ยวพันกับเรื่องของ Happy Money นั่นคือการจับจ่ายใช้สอยเงินให้ถูกประโยชน์สูงสุด เขาเรียกว่ารู้จักการใช้รู้จักการเก็บออม แล้วก็มีการบริหารจัดการการแบ่งเงิน สาม ส่วน ยังไม่พอนะครับเรายังพูดถึงเรื่องของการจัดการว่าเรื่องการทุนความรู้นั่นคือ Happy Brain ครับการที่เราจะมีความรู้หลากหลาย นั่นคือจะต้องเติมเต็มความรู้จากการศึกษาหาความรู้ จะต้องหาแหล่งเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนหรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตจำเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับคนประเทศไทยของเราครับเราดำเนินการเกี่ยวพันกับเรื่องของการเสริมสร้างว่าเรื่องของสุขภาวะที่เกี่ยวพันกับเรื่อง Happy Relax ครับเราจะต้องมีบริบทว่าเรื่องการสันทนาการรูปแบบต่างๆเกิดขึ้น เมื่อวานนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับสังคมประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นการเสริมสร้าง Happy Relax ที่สามารถเชื่อมต่อกับวัฒนธรรมสังคมให้เกิดขึ้นอย่างถาวรครับยังไม่พอครับเราได้มีโอกาสนำพาครอบครัวมาเที่ยวและแบ่งปันใช่ไหมครับนั่นคือ Happy Family ครับสังคมประเทศไทยของเราเนี่ยมีการดำเนินการว่าเรื่องการเสริมสร้างทุนทางวัฒนธรรมสังคมประเพณีการปฏิบัติที่งดงามยิ่งนะครับนั่นคืออีกแบบหนึ่งคือเรื่องของ Society เห็นไหมครับความหลากหลายของ Happy Workplace แปด เรื่องเนี่ยนะครับยังเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราได้รู้นะครับว่าปัจจัย Happy Money Happy Body Happy Brain Happy Relax Society หรือแม้แต่ Happy Soul ยังมีเรื่อง Family เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ปัจจัยเหล่านี้ครับจะเห็นว่าการที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสดำเนินการรังสรรค์เรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุข ผมมีความเชื่อเหลือเกินนะครับว่าการแบ่งปันลักษณะนี้เนี่ยจะสามารถนำพาประสบการณ์ความรู้ประสบการณ์นำพาทุนมนุษย์ของไทยเราแข่งขันสู่ตลาดสากลหรือ AEC ได้อย่างแน่นอนครับนี่คือปัจจัยหลักที่ทำให้เราได้รู้นะครับว่าองค์การแห่งความสุขนั้นสามารถเสริมสร้างได้จริงครับเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เรารู้นะครับว่ากลยุทธ์การเสริมสร้างคนนั้น น่าจะต้องมาจากกระบวนการว่าเรื่องของทักษะความคิดความรู้ประสบการณ์ มาจากระบบหัวจนถึงผู้บริหารระดับกลางจนถึงพนักงานโดยภาพรวมครับ ส่วนนี้ทำให้เรารู้นะครับว่าการเสริมสร้างความสุขนั้นสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพดำเนินการได้ตรงตามวัตถุประสงค์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วครับแล้วเชื่อนะครับว่าการเผยแพร่ความรู้ประสบการณ์เหล่านี้ จะต้องช่วยกันเสริมสร้างทุนมนุษย์ของไทยเราให้แข่งขันให้ได้กับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับตัวต่อไปนะครับผมจะพาไปดูบรรยากาศทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวพันกับเรื่องของบึงสีไฟครับว่าที่นี่นั้นเนี่ยมีอะไรน่าสนใจนอกจากนี้อีก เท่าที่ผมรู้พิจิตรมาไม่ได้ ถ้าหากไม่ถึงเมืองชาละวัน แล้วถ้าหากมาที่นี่แล้วเนี่ยไม่ได้เจอนะครับบรรยากาศเช่นนี้เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะครับ จะต้องมีทะเลนะครับเขาบอกว่าทะเลที่นี่ไม่มีครับมีแต่บึงสีไฟครับแล้วยังไม่พอนะครับ เท่าที่ทราบนะครับประวัติของพิจิตรเนี่ยนะครับหลายคนคงรู้จักใช่ไหมครับคุณอาสดใสร่มบัวทองเคยร้องเพลงเกี่ยวพันกับเรื่องของพิจิตรนะครับสาวเมืองพิจิตรน่าชิดเชยชมชอบเพลงนี้ครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับมีชาละวันที่เรารู้จักอยู่แล้วนะครับว่าชาละวันที่นี่นั้นดุร้ายหรือน่ากลัวอย่างไรครับอย่างน้อยคือเรามีบุคคลที่เป็นต้นแบบหลากหลายครับและนี่ถือเป็นเมืองที่สำคัญยิ่งของประเทศไทยครับนั่นคือจังหวัดพิจิตรครับช่วงต่อไปนะครับผมจะพาไปดูบรรยากาศอื่นๆนะครับที่เขาจัดงานเขาจัดกันยังไงครับและที่นี่ฮะถือว่าเป็นองค์ประกอบสมบูรณ์พูนสุขยิ่งครับสำหรับการที่เราจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ Happy Workplace ครับ